สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หอมมนต์ชีวิตคนไตต่างแดนกับบ่าววันนะครับ วันนี้กินขนมจีนซาวน้ำปลาแดกเหมือนเดิมนะครับ บ่าววันบอกว่าอยากชิมดู แล้วก็พริกป่นโรยหน้าเลยนะวันนี้เนาะ
ผมใช้ช้อนนะครับ
เจ็บมือ เขาบอกว่า เอารู้ให้ จะหมดหม้อเนี่ย
โอ้ย
แล้วก็มีแคบควายแคมด้วยนะ
ครับ นี่ครับ
หางหอมหัวเนี่ย
สุดยอดครับ อร่อยฮะ
ถ้าเกิดกินถาดเดียวกันอ่ะ มันจะอะไรนะ เดี๋ยวเขาคิดว่ามันสกปรก อร่อยครับ
สุดยอดครับ
อร่อย เผ็ดมากๆ ครับ ปลาร้าอีกเนี่ยน้อง โอ้ย ปากแดงเลยครับพี่เนี่ย
นี่ครับโอ้โห
เผ็ด อะไรเผ็ด ต้มข้าวสวยเนี่ยไม่หือ อร่อยโคตรเผ็ดเลย เฮ้ย
เอาละครับ
โอเคได้
สุดยอดครับ
มาก็หอม หิว ไม่เป็นไรหรอก
กินน้ำ
มาหมดแล้วพี่ละมากินอะไรมันหิวไม่หิวตามมาครับ มาน้อยครับพี่น้อง
สุดยอดนะครับ
อร่อย
เผ็ด อร่อย
พี่น้อง มน ขอบายก่อนนะครับ เผ็ดจริงๆอ่ะ เฮ้ย หิวมา เกือบหมดเหมือนกันนะให้หมาสองคำ แต่ว่าบอกว่าน่ะ เกลี้ยงเลย
ก็ไม่กะ
มันไปกะ
โอ้ย เผ็ดจริงๆครับ เผ็ดแล้วก็อร่อยฮะ
ขนาดแดดร้อนหน่อยยังหนาวอยู่เลยนะฮะอยู่ประเทศไทยก็ ตอนนี้ประมาณ 4 โมงเอ้ยกันในไว้ที่เมืองไทยแล้วเนี่ย นาดีอ่ะก็ในตอนเร็ว 3 โมงครึ่ง
เมืองไทย4 โมง
ใช่ค่ะ
4 โมงเย็น
ตอนนี้ประเทศไทย 4 โมงตอนนี้วันบนเขา 3 โมงครึ่ง นี่หมูเคยกินอ่ะ ขึ้นหนัง โอเคครับพี่น้องเนาะม้วนชิวก็ใต้ด่างแลนกับเบาวันก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิป โซ่ขนมจีนปลาแดกนะคะแล้วก็เกียมผักคะน้ายอด อ่อนคะน้ากรอบๆแล้วก็แคบควายนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อยากกินน้ำเหรอ
ยังไงก็ รักมวลชีวิตคนไทยต่างแดนกับบ่าววันก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ